รู้ไหมว่าแค่คำสั่งเดียวจากทรัมป์ทำให้ลอสแอนเจลิสลุกเป็นไฟ แอดว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แล้วครับชาว ThaiMyth ทั้งหมดเริ่มต้นจากวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์สั่งให้ ICE หรือเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง บุกเข้าตรวจค้นแรงงานผิดกฎหมายทั่วลอสแอนเจลิส แต่เอาเข้าจริง มันไม่ใช่แค่การตรวจครับ มันคือกวาดจับครั้งใหญ่ที่แทบไม่สนใจความเป็นคนเลยด้วยซ้ำ แรงงานชาวลาติน ชาวเอเชีย ไปจนถึงคนที่กำลังขอสิทธิ์อยู่อย่างถูกต้อง ก็โดนรวบไปหมด ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก มีคนถูกจับมากกว่า ร้อย คน และตัวเลขก็ยังเพิ่มขึ้นแบบไม่มีทีท่าจะหยุด เสียงตะโกนจากชุมชนแรงงานดังขึ้น จากนั้นก็ลามไปสู่นักศึกษา กลุ่มสิทธิมนุษยชนและนักข่าว วันที่ หก มิถุนายน การประท้วงเริ่มต้นอย่างสันติครับ แต่เพียงข้ามคืน ลอสแอนเจลิสก็กลายเป็นสนามรบกลางเมือง แบบที่แอดยังรู้สึกหนาวหนาวๆตำรวจใช้แก๊สน้ำตา flashbang และกระสุนยางใส่ผู้ชุมนุม ซึ่งในสายตาแอด มันเกินกว่าเหตุ มีนักข่าวหลายคนโดนยิงขณะทำข่าว เช่นโทบี้แคนแฮม จากนิวยอร์กโพสต์ที่โดนเข้าหน้าผากแบบจะๆลอเรนโทมาซี ผู้สื่อข่าวจากออสเตรเลีย ก็โดนยิงเข้าที่ขา ทั้งที่เธอกำลังรายงานอยู่ตรงจุดที่ไม่ได้ปะทะด้วยซ้ำ นิกสเติร์นช่างภาพอิสระ โดนลูกระเบิดแบบไม่สัมหาร ต้องเข้าผ่าตัดแอดเห็นภาพแล้วยังรู้สึกสะเทือนใจ ทรัมป์ไม่ถอยครับ เขาประกาศเดินเกมบีบให้สุด ด้วยการส่ง สี่พัน นายจาก National Guard และ เจ็ดร้อย นายจาก ยู เอส Marines ลงพื้นที่ทันที แบบไม่รอความเห็นจากท้องถิ่นเลยแม้แต่น้อย นี่คือครั้งแรกในรอบ หกสิบ ปี ที่รัฐบาลกลางใช้กองกำลัง โดยไม่ผ่านผู้ว่ารัฐ และแอดว่ามันสั่นสะเทือนแนวคิดประชาธิปไตยเลยครับ ผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนีย นายกเทศมนตรี แอล เอ และนักการเมืองระดับสูงหลายคนออกมาต่อต้านทันที พวกเขาพูดชัดว่านี่ไม่ใช่การรักษากฎหมาย แต่มันคือการทดสอบอำนาจเผด็จการกลางเมือง องค์กรสิทธิมนุษยชนอย่าง Amnesty International ก็เตือนชัดว่าสหรัฐกำลังลื่นไถลเข้าสู่ภาวะกฎอัยการศึก และที่น่าจับตาคือวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ มีการนัดประท้วงระดับชาติในชื่อขบวน No King ซึ่งในบริบทนี้หมายถึงการต่อต้านแนวคิดผู้นำเผด็จการ ไม่ใช่ต่อต้านสถาบันกษัตริย์ตามความหมายทั่วไปนะครับชาว ThaiMyth มากกว่า พันห้าร้อย เมืองทั่วสหรัฐ จะรวมพลังการแสดงจุดยืนต้านทรัมป์คำถามคือมันจะจบแบบไหน แอดอยากให้ชาว ThaiMyth ลองคิดดูนะครับ ว่าจะเป็นชัยชนะของประชาชน หรือจะกลายเป็นชัยชนะของผู้นำที่ใช้อำนาจเบ็ดเสร็จ ปราบผู้เห็นต่าง นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของแรงงานต่างด้าว แต่มันคือภาพสะท้อนอนาคตของอเมริกาเอง และถ้าอเมริกายังสั่นคลอนได้ขนาดนี้ แล้วโลกเราจะเหลือที่มั่นใจได้อีกสักกี่แห่ง ชาว ThaiMyth ล่ะครับ คิดว่าสหรัฐในวันนี้ยังเป็นประเทศเสรีอยู่ไหม คอมเมนต์ไว้ให้แอดอ่านหน่อยครับ ชาว ThaiMyth คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง